สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Gaokun และ Roblox Map DigimonMaster ซีรีส์สั้น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ อี พี นี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ Digimon ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ก็คือ Ordinemon นะครับ ซึ่ง Ordinemon ช่วงนี้มี EVENT อยู่ แล้วเป็น EVENT ที่ต้องตีบอสเอ่อ Ordinemon นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่า หนึ่ง เราจะได้เลเวลด้วยนะครับในการตีบอสอันนี้ สอง เราจะได้วัตถุดิบในการปลด Ordinemon ทั้งหมดเลยนะครับ อืม ถ้าเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ หนึ่ง นะครับ ในการปลด Ordinemon นะครับ เราจะต้องใช้เมกุมอน คือตัวนี้ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัวนะครับ และใช้ โอฟานิมอน ร่างธรรมดา หรือก็คือปลดโดยโอลิสเปียเนี่ย อีก เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัว แล้วก็โอฟานิมอน Front Down Mode อีก เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัว แล้วก็เลกูมอน อันนี้นะครับ ตัวนี้อีก เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัว เท่ากับเราจะต้องปลด หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัวนะครับ แล้วโอฟานิมอนถึงจะปลดออกมานะครับ ซึ่งกรณีเนี้ยผมขอออกตัวก่อนว่า Ordinemon เนี่ยเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน แล้วซึ่งผมได้มีเจ้าสี่ตัวเนี้ยครบ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัวก่อนที่มันจะมาแล้ว ซึ่งผมก็ลองดูว่ามันจะปลดไหม ซึ่งเมื่อวานมันไม่ได้ปลดนะครับ อืม มันไม่ได้ปลด ซึ่งผมก็งงว่าทำไมมันไม่ปลด แล้วพอมาวันเนี้ย ผมไปเล่น EVENT ของมัน ซึ่งต้องทำ quest มันด้วย อยู่ดีมันก็ปลด ผมได้ตีความหมายไว้หนึ่ง ความหมายก็คือ การที่จะปลด Ordinemon มีสิทธิ์ที่คุณจะต้องทำ quest สอง quest นี้ก่อน เห็นไหมครับ นี่ quest ของอันนี้หนึ่งอัน และ quest ของอันนี้อีกหนึ่งอัน Ordinemon ถึงจะปลดออกมานะครับ อืม เพราะฉะนั้น หนึ่ง คุณจะต้องเก็บเมกุมอน เลกุมอน โอฟานิมอน โอฟานิมอน Front Down Mode อย่างละ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัว แล้วก็มาทำ quest event ที่นี่นะครับ ถึงจะปลด Ordinemon ได้นะครับ อืม นี่ทุกคนเห็นไหม บอสตัวเนี้ย ให้ทุกคนตี มันจะเกิดสองรอบ เป็นรอบธรรมดากับรอบ hard นะครับ ซึ่งทั้งสองรอบถ้าเราทำ quest ผ่าน แล้วส่ง quest เราจะได้เลเวลที่ค่อนข้างมากนะครับ แล้วเราจะได้วัตถุดิบในการปลด Ordinemon ด้วยนะครับ โอเค ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะตีให้ดูก่อนนะ อืม โอเคครับทุกคนถ้าโอฟานิมอน part แรกตายแล้วนะครับ เราก็มาส่ง quest เนาะอืมเห็นไหม quest ผ่านแล้ว ทุกคนดูทางด้านซ้ายดีๆนะ เราจะได้ชิ้นส่วนของมันมาทั้งหมด อืม และเราก็ไปตี phase สองก็ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนเมื่อออดิเนมอนตายแล้วนะ เมื่อกี้เห็นไหมมันจะมีเศษออดิเนมอนให้ด้วยนะ แล้วเราก็มาส่ง quest นะ อืม เมื่อเราส่ง quest เสร็จเห็นไหมเราได้มาตั้งร้อยสิบสองอัน เมื่อเราตีบอสอีเวนต์เสร็จนะ เราก็จะได้ทั้งเศษของเมกุมอน โอฟานิมอน โอฟานิมอน ฟอนดาวโม แล้วก็เลกูมอน เนาะ มันมันไม่ถึงเจ็ดร้อยสามสิบห้าเลยทีเดียวหรอก เราก็ตีประมาณสักรอบหรือสองรอบ แต่อย่าลืมรับ quest เด็ดขาดนะครับ โอเค เมื่อเราตรงนี้ผ่านตรงนี้ผ่านผ่านผ่าน เราก็จะได้โอฟานิมอน เห็นว่าเมื่อกี้เราได้โอฟานิมอนต้องหนึ่งร้อยสิบสองเศษ อืม เพราะฉะนั้น อีเวนต์เนี้ยมันเป็นอีเวนต์ที่เอื้ออำนวยในการหาโอฟานิมอนเป็นอย่างมากสำหรับมือใหม่และก็คนที่ยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันมีอีเวนต์อยู่ควรรีบหาโดยเร็วนะ เพราะว่าถ้าอีเวนต์เนี้ยหมดไป การหาโอฟานิมอนนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก มันมันมี drop ไหมมี แต่การ drop ของมันค่อนข้างที่จะน้อยนะ มันไม่ได้เหมือนกับว่าเรามาเล่นอีเวนต์แล้วได้ทีละร้อยสองร้อยอืม มันได้น้อย เพราะฉะนั้นมีอีเวนต์ควรมาเล่นนะครับ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณมือใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ และถ้าใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป และถ้าอยากให้แนะนำดิจิมอนตัวไหนอีก ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย